สวัสดีค่ะ อิสาน บ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับเสด็จเบ้าดำครับ
แม่ไปได้เห็ดขอนมาค่ะ เห็ดบดเนาะบดดำก็เลยสิแกงใส่หน่อไม้หน่อยนึงค่ะนี่เอาน้ำยานางลงไปก่อนในหัวดำแล้วยอขุนๆมึงดูปุ่นอ่ะ ขุนดีบ่เอ้ยแกงห้อยๆจะเสริมฝากบักฮุ้งไว้ล่ะสิตำบักฮุ้งพร้อมอยาก ลงไปเลยเทอยู่นี่ล่ะในครัวมันมืดเนาะ
โอ้คุณดี เป็นไหน
นี่ เห็ดอันนี้เอาลงได้รุดนะค่ะเพราะว่ามันเหนียวอยู่ ได้เห็ดบดลงไปค่ะ อะไรก็ไปหาผักมาไว้แบบนี้เราก็ใส่เครื่องลงไป เครื่องกับมีนี่แหละนะค่ะที่เสริมตำกะ ตะไคร้พริก นี่ตะไคร้พริกหัวหอม ข้าวเบื่อ อย่าไปหาลูกโดดใส่หลายๆกัน สดสิบแสบที่ไปเก็บผักก้านตรงกับบักบวบเด้ต้องไปเอาบักบวบขึ้นไปค่อยไปกองน้ำมาใส่บักบวบค่อยคือใบเงี้ยวแต่อากาศไม่ไหวแล้ว40 องศาพี่น้องมึงดู ใส่บักบวบหอมๆเอา หน่วยง่ายๆถือว่าเอาเด้อเพราะว่าเอาไว้เฮ็ดเหนียว อันนี้ก็ ต้องขอบพระคุณหลายๆค่ะอันพี่ที่ว่าเพื่อนให้ ไหนมานี่เพื่อนจะโทรมารายงาน
นี่
ว่าหน่วยแก่เพื่อนก็กินได้เด้อพันนี่นะเอาไปฟานเปลือก แล้วก็อันนี่อย่างก็ ฟานเปลือกแล้วก็ เอาไปแกง ได้อยืดดอกเนี่ยพอละ
มาแข่งเอาปะ
บ่ใส่บักแข้งดอก พอละ
ไปครับ
ง่ายๆเอาไว้ซะ โอ้เป็นกองน้ำมาไว้ใส่เพิ่นเลยลูกโดดลงไปน้ำค่ะมาแซ่บ เครื่องแกงกับมีเกลือคือเกานะค่ะชูรส ชูรสเหมือนเดิมเกลือชูรสน้ำปลาร้าแค่นั้นนะค่ะแกงสูตรบ้านสาวเฉิม ขอให้มีน้ำปลาร้ากับแม่นแซ่บโลดเนาะค่ะเห็นแนวอยู่แนวกินเฮ็ดง่ายเพราะว่าเขามีน้ำปลาร้าสูตรที่ว่า ตำก็ได้แกงก็ได้อ้อมก็ได้ ใส่ก้อยใส่ลาบได้หมดค่ะ ผลก่อนเตรียมตะผักล่ะไปเก็บผักก้านตรงกับผักขามาไว้ให้เนี่ยเด้อผักก้านตรงย้วนกกอันชั้นนะบัม
เอออ้าว
ใส่น้ำใหม่หน่อยนึง
ไป
เครื่องสุกกับเมนสุกราคาถาตะซีมเบิ้ง สดน้ำกันฮ้อน ฮ้อนฮ้อนกับตำบักหุ่งเป็นเผ็ดเข้ากันให้ดีเด้อล่ะค่ะเนี่ย ใส่บวบลงไปกันนะค่ะบวบสองไว้เอา เดี๋ยวค่อยใส่ผักที่หลังค่ะ บวบสุกแล้วเราก็ใส่ผักลงไปนะค่ะใส่ชะอมกับผักอีตู้หน่อยนึงค่ะ ปิดแก๊สเลยบัดนี้ พี่น้องมาสดแกงเห็ดบดค่ะ ใส่หน่อไม้เนาะค่ะแกงเห็ดบดใส่หน่อไม้ใส่บักบวบหอมบ้านเฮานี่แหละ ตำบักหุ่งกันได้บัดนี้ค่ะ ตำบักหุ่งพริกสด
นี่ลงไป
เผ็ดเผ็ดแล้วบักพริกอันนี้พี่น้อง แต่ว่ามันอยากเผ็ดเนาะอดไม่ไหวอ่ะ ตำจังสี่คือตำอยู่ในงาน อย่างเพื่อมากซื้อพริกอันนี้มาเฮ็ดตำนั่นหอมหินดูดิ
เฮ็ดได้บ่ล่ะ
เลนนะคะ เลนเริ่มแพงเลยได้โลละ50ละสมมุติ เลนคอร์ดละ
ลิ้นปลายบ่
ตามฤดูเพิ่นเนาะ เขาก็ได้กินต้นนึงก็โหเกือบโลอยู่ดิ
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
อีหลี
เฮ็ดเวียกกันนะ
หมดจ้ะ หมด
ปลาลงไปอีก
น้ำปลาร้าค่ะ
เปลี่ยนน้ำมัน น้ำมัน มันบ่ได้เฮ็ด
หอมเอ้ยจะกินซ้ำนี่วะเนี่ยเขาเอิ้นแจ่วเนาะเนี่ยเนาะซ้ำนี่เนาะ
เจียวบักฮุงที่นี่
นี่แจ่วบักฮุงค่ะ ใส่บักฮุงลงไป บักฮุงกรอบกรอบ ใส่หมดแล้วเนาะ
ใส่เลย
มันสิว่าเผ็ดหลาย หางหนึ่งอย่างเผ็ดหางหนึ่งอย่างบ่เผ็ด โอ้ สีสันจะขาวๆนะค่ะตำหุ่งอันนี้แต่ว่าหอม หินขึ้นดัง ขาดไม่ได้อีเดียเนาะ อ่ะตักแกงเห็ดมาเลยค่ะไปมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเรียบร้อยแล้วเมนูเขาอ่ะ มาเด้อค่ะไปมากินข้าวน้ำกันพี่น้อง มาสดเนี่ยปุ่นอ่ะ โจโก้ยุตำหุ่งกันเลย
นี่ครับ
เด้อ เห็ดบดเห็ดบดซึ่งมันนี่มันก็ปลูกได้แล้วเนาะ แบบโทรศัพท์
แดดนะ
แดดแบบพี่น้อง
ไม่อยากแดดเบิด
สมมุติ เธอกี่คิดพอเนี้ยกินแต่ละมือเนาะจะกินหยัง แต่ว่ากินหยังมันไปกระแซบเหมือนอยู่ดอกล่ะ
เหมือนกันนะ เอาส่งอ้อมไปอ้อม
ใกล้จะครบ1 ล้านวิวแล้วตีพี่น้องไปแนะนำมา ให้สะสมแต่งงาน <laughs> สาวแบบแต่งงานกับนายหัวดำนี่บ่ะ
เออต้องไปขอทางดำนะ
ขอไว้ตั้งแต่10 ปีที่แล้ว
ดำว่ามีมือแต่งกว่านี้นะ
มันมาแต่งจะเออ
ขอให้มาแต่ง
แบบนั้นมันมากล่องมันเนี่ย ตั้งไม่ด้วยปึ๊ดมันเป็นวูบวาบค่ะ หมาขาลองมุมกล่องไม่ด้วยว่ามันเป็นวูบวาบเนาะ
โอ้ยคนเดียวเนาะ
ฉลอง1 ล้านวิว1 ล้านวิว เฟซบุ๊ก
เอามาล้ำสองคืน
1 ล้านผู้ติดตาม
เอามาล้ำสองคืนนะ
เฮ้อ
ต้องเลี้ยงอย่างเอาต้องมาล้ำนะ ถ้าอยากมีกินที่เอา
เขาให้บุญปีล่าสุดเท่าไหร่
โอ้จะปีแล้ว
ตั้งแต่ยังไม่มีกล่องตารางเลยเนาะ
ตอนต้อง
คืนเหียนปีไม่แล้วล่ะ
ขนาดไม่ได้ ให้เจ้าสันเพชรอยู่เทั้งคุณ
3 ปีแล้ว3 ปีละ อยากเฮ็ดบุญเยอะ
ให้บุญนะ นี่เขาต้มละ กินมาอย่างตรงนั้น
แล้วเลือกกินหลอกมัน หยาบบ่มันหยาบแน่นอนล่ะเห็ดคอนขามันน่ะ
มันจ้างเยอะมาก มันจ้างเยอะมาก
หยาบนี่พี่น้อง ลูกโดด เธอละหน่วยลูกโดด สองหน่วยพ่อไหว บักพริกอันบักพริกผู้ใดก็เนี่ยหวย
สาววัฒนา
พริกเจวัดมาเผ็ดดีฮะ น่ะเรือไปอึ้งตึงอยู่มันไม่บอกพริกบ่ไม่เห็น
ค่ะครบเซต นะคะ ขา เขือ ตะไคร้
บ่อยู่ข้างห้องน้ำนะ
ฮะง่ายหมด
ง่าบ่
ง่ายหมด
อันต้นนั้น ยังวะ ต้นยานะสาว นี่จ้ะ
พี่เพิ่นมา บบัวพันเนี่ย เหงาได้อีหลีเกือบเมตร
ตรง
ที่ว่าดินเพิ่นดีๆ
ดินดีเนาะ
อันนี้สาวเสริมไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อย่างได้ใส่ต้านขี้งัวตั้งแต่ถมขุม
ไปเติมไปเที่ยวแพ้ฮอน
เธอว่าหวานบ่หมวย หวานเลยเด้อน่ะ
ไปเที่ยวแพ้ฮอน
ครูนี่นะหวาน เดี๋ยวต่อเป็นหวานจะพาไป
ซื้อกุ้งไปชิดเบ็ดบ่ ไม่บ่อยนี่ไม่ยังอยู่ชิดเบ็ดนี่
เพราะว่าอีกเดือน2 เดือนมันก็ปิดเลยเด้
ไปได้ลงที่ไหนนะสาว
มันปิดเดือน
มิถุนาบ่
หน้าฝนเนี่ยมันก็ปิดละ
มิถุนากรกฎาคมสิงหา แม่นบ่
เดือนหน้าพฤษภา
เฮ้ยปิดพฤษภานี่นะ
มา ปีลาก็เป็นงุ้มหอยเลยน้ำตัวตัว
บ่มิถุนาพุ่นบ่
เป็นว่ามิถุนาดิล่ะค่อยเข้าหน้าฝนนี่ดีนอกหวยเนาะ
มิถุนาพุ่นละ พฤษภาเป็นเดือน
แพ้อ่างน้ำผานนี่นะเพิ่นปิดเดือนได้พี่น้อง แล้วสมว่ามิถุนากรกฎาสิงหาที่เพิ่นปิด เปิดอีกเดือนหนึงกับกันยา เมื่อนี้บอกเพิ่นมาเลือกปลาแดกซอยค่ะเพราะว่ามันไม่มาเลือก ไม่ให้ปลาแดก สิว่าสิเฮ็ดปลาแดกปลาบู
ได้เลือกกันบ่ เลือกเปิดให้บาบูละ
งามๆมันสิแซ่บเด้มันเป็นปลาแดกเก่าเนาะ ปลาแดกปี2 ปี
ทำงานสินะ
แต่ที่ว่าควรมันไม่ใช่อะไรอย่างนี้
โอ้โห จับ
ย้ำนี่แหละพี่น้องถ้าสมเห็นในข้าวเนี่ยยังไหนอย่าไปเผาเฟืองเผาอย่างเด้อ แห้งยุกใกล้ให้ใกล้สวนคนน่ะอย่าไปเฮ็ด แล้วต้มเพิ่น
บ้านแม่ลูกน้อยเนี่ย มันเขาขยะกัน มันยังเก็บของแล้วที่ไหนเก็บของแล้วนะ
มันลามเข้าสวนผู้อื่นน่ะโอ้ มันล้มมันสิเอาบ่อยู่ดิเนี่ยยามมื้อเว้นเนี่ยเพราะวันบ่เห็น
เราย้อนมันจะไฟไหม้
นี่เดี๋ยวกับบดวับวับเห็นไหม แดดบดวึบมา
ลูกได้แล้วต่อ
ลูกได้แล้ว
หัวเข่า ถึกแดดถึกอย่างหลายพี่น้องลมทวน
เป็นล้มวันนี้เป็นล้ม
หัวเป็นลม หัวตะฟืน ย่างละ แกงน้ำมันต้องแกงแบบนี้แซ่บ
แกงเป๊ะป่ะ
ถูกเป๊ะเลย
นั่นเด้งแล้วจอบรักแล้ว จอบรักแล้ว
ไม่กล่องของจอนเจ้าสาว ผู้ใดก็อ่อนซ้อนน้ำไม่สาวเสริมเดี๋ยวนี้30ก็นอกพุ่นนะ โอเคเลยเยอะไอ้เป็นเรื่องอะไรเนาะ ให้อย่างนั้น
นี่เริ่มเงี้ยวนั่นแหละเริ่มกีบมัน คืออยู่ก่อนแหละ
กินก็จะเหี้ยวหมด เฮ้ยอิ่มแบบ
อิ่มละ น้ำไหลเลย นี่คือเรียนกินกันมั้งวันนี้
ก็จะไปเงี้ยไข่มดแดงมาตื้มมันนั่นน่ะ
โลละร้อยมาขายเลย โลละร้อย ซื้อบ้าน
ไม่หมดอ่ะ สดจังหวัดโลดิ ไอ้สดจังหวัดโล แม่หมดเลยโลนึง มัน8-9 หาง คนที่ตกมาเนี่ย คน
เพิ่นว่ามีพายุมาสิมามื้อใด
คิดว่ามันมีอะไรเยอะกว่ามั้ง ล้มนะ
หัวดีเนี่ย หอมเข้ากันเพื่อมาบวกกับแซ่บ
นี่เรียกมันสูบปลาอยู่
เออบกแล้วบ่มวย
บวกเข้าไป
คนเก็บไปเบิดแล้ว
ป้า
เก็บหลายมือแล้วเด้
น้ำกัน
มันสูบก็ไปนะมันว่านแห
บกปะโถ เขาไปเก็บขี้เก้าเพิ่นนะ
แม่นกันว่านะมันปล่อยมันมาปล่อยระบบมื้อนี้น่ะเมื่อวานนี้เพิ่นกลับไปเอาแล้วร้อย เก็บได้2-3 มื้อแล้วนะ
มันอยู่หนองหมอเขาไปงุ้มหอยนะคะเพิ่นสูบหนองใหญ่ๆน่ะ ปีนั้นน่ะโอ้เขามายังมันขึ้นเนาะปลาคอใหญ่มันขึ้นขี้ตมมาเพิ่นปล่อยแล้วน่ะประกล้าเอาซื่อๆ
ตัวบอกไง
อะไรเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้กับพาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำเด้อค่ะแซ่บๆน้ำกันนี่แหละ แกงไว้กันนี่แหละเพื่อพี่เพื่อน้องเพิ่นจะกินแต่ว่ากินบ่พร้อมกันซื่อๆก็เลยกินคนละคาบเนาะ ในก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เสริมหักพี่น้องนะคะ